สวัสดีจ้า สวัสดีบ้านแมวทั้ง 12 ชีวิตนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชีวิตล่าสุดนะคะ ที่แม่ได้พาเจ้าเชอรี่นะคะ แมวดำตัวเมียนะคะ สุดท้ายและท้ายสุดแล้วไปเฮ็ดหมันนะคะ กราบขอบคุณคุณแม่นานะคะ ที่เมตตาอุปการะค้ำชูบ้านแมวจร 12 ชีวิต ได้จ่ายค่าทำหมันให้กับ เจ้าแมวดำตัวนี้นะคะ ชื่อว่าน้องเชอรี่ค่ะ มีชายเดินผ่านหน้ากล้อง อีแม่ก็ได้รับกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องรู้สึกตัวดีนะคะ แม่ก็จะให้อยู่กล่องอันนี้ไปก่อน นะคะ ก็สักพักหนึ่งอะค่ะ ก็ประมาณสักคุณหมอว่าให้ทานข้าวได้ตอนประมาณ2 ทุ่มนะ ก็จะเริ่มนับหนึ่งคือให้น้อยๆก่อนให้สักเสี้ยวหนึ่งนะคะ แล้วค่อยย้ายเจ้าเชอรี่นะคะ มาอยู่กรงนี้ค่ะ กรงเล็กนะคะ ก็จะมีกระบะทรายแมวให้นะคะ ถ้าน้องกินได้ไม่อ้วกนะ ก็จะมีกระบะทรายแมวนะ แล้วก็มีน้ำ แล้วก็มีอาหารเม็ดวางไว้ให้ แต่2 ทุ่ม แม่ก็จะให้อาหารเปียกไปก่อนเนาะ เพราะน้องอดอาหารนานหลายชั่วโมงและ 10-12 ชั่วโมง ก็ให้อยู่อันนี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าน้องยังสลึมสลือยังไม่เต็มที่กับยาสลบนะคะ นี่แม่ค่ะ นี่แม่เขา แม่ฟ้าใส ค่ะ เฮ็ดหมันเรียบร้อยแล้วอ่ะ ปลอดภัยดีอ่ะ อันนี้ก็เต้าส้ม เฮ็ดหมันแล้วเรียบร้อย นั่นก็เต้า มานีเฮ็ดหมันแล้วเรียบร้อย เฮ็ดหมันหมดแล้ว ใช่ไหมจ๊ะน้องเชอรี่ กับคุณแม่นามากๆนะคะ ที่เมตตาอุปการะค้ำชูบ้านแมวจรทั้ง 12 ชีวิต ที่ได้จ่ายนะคะ ค่าทำหมันให้กับเจ้าเชอรี่นะคะ แมวตัวเมียนะคะ ล่าสุดแล้วก็สุดท้ายแล้วที่ไปเฮ็ดหมันนะคะ ต่อไปนี้ก็จะไม่มีแมวตัวไหนติดสัตว์แล้วชัยโย แม่ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้เปิดไม่ได้นะคะ ให้ดูได้แค่นี้พอนะคะ เปิดไม่ได้เลยนะคะ เปิดแล้วเดี๋ยว มีอุบัติเหตุนะคะ เซฟดีกว่าเนาะ ให้น้องเขาอยู่ในนี้ เพราะน้องเขายังไม่เต็มที่นะคะ เจ้าเชอรี่ยังไม่เต็มที่ ก็ให้อยู่นี้ไปก่อน เต็มที่เมื่อไหร่ค่อยออกมาแรดนะจ๊ะ แม่อยู่นี้ไปก่อนนะ ยังไม่ต้องออกนะ นี่ นี่ อันนี้ไผ่เงิน ไปถอยมาใหม่ ไปถอยมาให้ ลูกๆทั้ง 12 ชีวิตได้มัมมัมกันมัมมัม มัมมัม อันนี้ลีการอสนะคะ แม่ก็ไปสอยมาก็เตรียมส่งให้ลูกค้านะคะ ลีการอสสั่งได้นะคะ โหลละ 165 บาทนะจ๊ะ ค่าจัดส่งนะคะ เริ่มต้นที่ 35 บาท แล้วก็ปลายทาง COD ก็บวกเพิ่ม 10 บาทนะคะ สั่งเยอะๆ สั่งทีเดียวแม่ก็จะได้รวบรวมน้ำหนักของสินค้าแล้วก็ระยะทางนะคะ จัดส่งทีเดียว ขอบคุณคุณแม่นามากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะคะ ใช่ไหมเจ๊ หลับค่ะ